นี้เราก็มา ช้อปปิ้งต้นไม้อีกแล้วนะคะ ช่องเราจะไม่ใช่ช่องท่องเที่ยวแล้วจะกลายเป็นช่องต้นไม้แล้วค่ะ
ไม่นะต้นไม้ อุ๊ย
มาซื้อดินคารามะคารามุ
พันละเมะ
นี่ไงกระถางนี่ ถ้าใบใหญ่ก็อยู่ตรงโน้นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมก็มีนะ มอลนะคะ ไปผสมกับดินภูเขาไฟนะคะ ไว้รองก้นกระถาง เป็นหินภูเขาไฟก้อนเล็กนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์เอาไว้ผสมกับดินก้ามปูเป็นดินคารามุคารามิ
เอาสักชื่อ
หรือว่า ดินญี่ปุ่นอะไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะกันเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วอันนี้ก็จะเป็นดินเผาเม็ดนะคะ เอาไว้โรยหน้าดินนะคะ ให้เพิ่มวิตามินให้ต้นไม้ของเรา หน้าดินเราก็ควรเอาเม็ดใหญ่นิดนึงดาดาดาเธอไม่รักเธอไม่บอกดาดา
เล็กดา
ซื้ออุปกรณ์ต้นไม้อีกแล้วเพิ่งจะซื้อไปแล้วซื้ออีกแล้ว หายหมดไป 1,400 นะคะของ วันว่างของเรานะคะ ก็จะมาเดินห้างแล้วก็พาหนูนุ้ยไปช็อปต้นไม้ เดินที่
ตอนเขาไปตัดแว่นน่ะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ปอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะนี่ดูตาดูตาดูทำไม
รอแหลมเปียว
โลงปัง โลงเรา มันเลช่วงช่วงเจียงช่วงช่วงปักเยา มาดงชีฮี ไอจีออฟฟี่แรดนะคะ ลอง tester มาเดี๋ยวเรามาซื้อที่นี่ ค่ะวันนี้นะคะ เราจบทริปของการไปเที่ยววันนี้ กลับบ้านจ้าไม่ไหวแล้วขากระเพกแล้วติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ช่องเกิดมาต้องเที่ยวจ้า ไปเลย